สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นดวงนะคะ ความรักรายปักษ์นะ เป็นปักษ์แรกนะคะของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี 64 นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะคะ กุมภาพันธ์ ก็เป็น เดือนแห่งวันวาเลนไทน์นะ ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆทุกคนจะ มีความรักนะคะที่มีความสุขนะคะในเดือนนี้นะ ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้นะคะ เรารักตัวเองได้นะ เพียงแค่เราคิดบวกแล้วก็สบายใจนะคะ มันก็จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับเราแล้วนะ ค่ะ โอเค สำหรับคำทำนายนะคะ ในส่วนของรายปักษ์เนี่ย เมย์ก็จะเปิด 3 ใบเหมือนเดิมนะคะ ก็ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณเมษ ใบที่2เป็นบทสรุป แล้วก็ใบที่3จะเป็นตัวตนของคนที่คุณเมษคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ก็จะขอเริ่มอ่านในส่วนของ คนโสดที่มีคนคุยนะคะ หรือว่ามีประเด็นความรักก่อนนะ ค่ะ เช่นเคยนะสำหรับ คำทำนายของ Angels จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ จะมี time stamp ให้นะคะ แล้วก็ช่วงหยดซองก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะทำ time stamp มาให้ด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์เริ่มคำทำนายเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงต้นเดือนคุณเมษนะ ได้พลังงาน The Hierophant นะคะ ก็ ช่วงนี้ความคิดความอ่านของคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ มีวุฒิภาวะมากขึ้นนะคะ Hierophant นะคะ ในแง่ของการใช้ชีวิตประจำวันการทำงาน เมย์ต้องบอกนิดนึงนะว่าทุกครั้งที่เมย์อ่านดวงความรักเนี่ยเมย์ต้องอ่านเกี่ยวกับเรื่องงานแทรกเข้าไปด้วย เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเรื่องการงานหรือว่าชีวิตประจำวันมันมีผลต่อความรักนะคะ ดังนั้นเราต้องมี ความรู้พื้นฐานนิดนึงว่าในแต่ละเดือนเนี่ยชีวิตเรามันเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกระทบต่อความรักยังไงนะคะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบพูดเรื่องงานนะ เพราะว่า มันมีอิทธิพลต่อความรักนะคะ โอเค เดือนนี้คุณค่อนข้างซีเรียสนะคะ เรื่องการทำงานนะ ก็เป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางท่านนะคะ อาจจะเหนื่อยนะ ถึงแม้ว่าจะมีเงินเก็บ จะมีเงินเข้ามา จะมีอินคัมที่มั่นคง แต่ว่า เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มันทำให้คุณต้องวางแผนใช้สมองเยอะนะคะ มาช่วงกุมภาพันธ์เนี่ย เมย์มองว่าคุณเหมือนกับมีประสบการณ์อะไรมากมายนะคะ ไพ่7คทาแล้วก็9คทามันกลับหัวเนี่ย เมย์มองว่าเนี่ยช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาคุณใช้แรงกายแรงใจไปเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ว่าคุณต่อสู้สำเร็จนะ แล้วก็ มาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ความเข้มข้นของการต่อสู้มันจะคลายลง มันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าเมษอ่ะไม่เคยบอกแล้วว่าทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ย ดวงคุณจะเริ่มดีมากๆในช่วงมีนาคมนะคะ ดังนั้นให้รอช่วงเวลานั้นแหละ คุณจะได้รับ ทรัพย์นะได้รับอินคัมที่มันมากขึ้นหรือว่า ใครสมัครงานก็จะได้งานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนั้นนะถ้าหวังอะไรดีๆเนี่ยมีนาคมนะคะรอได้เลยนะดังนั้นกุมภาพันธ์มันจะเริ่มผ่อนขึ้นนะคะผ่อนคลายความตึงเครียดขึ้นนะทีนี้ในเรื่องของ ความรักโดยตรงเนี่ย เมย์มองว่านั่นแหละต่อเนื่องมาเลยจากเดือนที่แล้วนะคะหรือว่าจากปักที่แล้วเมย์มองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากเกี่ยวกับเรื่องความรักคือเมื่อก่อนอาจจะเคยกังวลกระวายใจอะค่ะเกี่ยวกับความที่มันไม่ได้ดั่งใจนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่มันหลายๆเดือนที่ผ่านมาเมย์มองว่าคุณเอา ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยนะไพ่นะคะทั้ง7คทาแล้วก็9คทาเนี่ยมันบ่งบอกถึงคนที่มันเคยมีความขัดแย้งเคยมีอุปสรรคนะเคยมีกำแพงกั้นไว้สูงเพราะว่าแบบมันบอบช้ำมามากเกี่ยวกับความรักครั้งนี้อ่ะแบบเหมือนกับไม่อยากจะไปพูดถึงมันเลยอยากจะหนีอยากจะเลิกอะไรเงี้ยนะในบางท่านนะมันแบบซีเรียสขนาดนั้นอ่ะแต่เมย์มองว่าเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วเพราะว่าคุณนะมองข้าม สิ่งเหล่านั้นไปแล้วเนื่องจากว่าคุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ประสบการณ์การทำงานชีวิตประจำวันนะรวมถึงความรักด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันสอดคล้องกันมัน เหมือนกับทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนเนี่ย ผู้ถือศีลนะคะ The Hierophant ก็คือคนที่มีทั้งความรู้ บูบุญน่ะคือรู้ทุกอย่างนะคะแถมยังมีศีลธรรมด้วยคือเหมือนกับคุณรู้แล้วแหละว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่จักรวาลกำหนดมันเป็นพรหมลิขิตนะอย่างที่คุณได้ไพ่รายเดือนนะคะคุณได้ไพ่พรหมลิขิตนะคะสำหรับพลังจักรวาลเมย์มองว่าคุณเข้าใจโลกแล้วก็ไม่คาดหวังอะไรที่มันเราควบคุมไม่ได้นะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะแต่ว่าถึงแม้ว่าที่มันผ่านมามันอาจจะหนักใช่แต่ตอนนี้คุณจะเริ่มรู้สึก อยู่กับมันได้แล้วก็ ทำใจกับมันได้จริงๆอะค่ะนะไม่ได้แบบว่ามีกังวลไม่ได้มีความร้อนใจอีกแล้วนะคะในหลายๆท่านเนี่ยอาจจะร้อนใจมากเลยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะ ภายนอกอาจจะดูเข้มแข็งแต่ว่าในใจบางทีมันว้าวุ่นนะนอนไม่หลับบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเนี่ยขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ขึ้นไปเนี่ยชีวิตคุณมันจะมีแต่ขึ้นแล้วก็ขึ้นนะคะมันจะแบบว่าไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายคือสิ่งที่มันแย่ที่สุดมันผ่านไปแล้วนะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เมย์หมายถึงทั้งชีวิตแล้วก็ความรักด้วยนะทั้งสองเรื่องนะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของคนคุยของคุณนะ Page of Wands กลับหัวนะคะบ่งบอกเลยว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ดื้อนะคะดื้อดึงนะThe Hermit นะคะแล้วก็มี Chariot ที่กลับหัว คือตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะเขาจะรู้นะคะเขารู้แหละว่าคุณน่ะก็คือคนที่เขาอยากที่จะอยู่ด้วยอยากที่จะลงเอยด้วยคุณคือเนื้อคู่เขาเขารู้ด้วยว่าคุณเนี่ยกับเขายังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะแต่ว่าความที่เขาดื้อค่ะเขาเป็น Page of Wands ที่กลับหัวมันหมายถึงคนที่มั่นใจในตัวเองนะปกติถ้าตั้งตรงเนี่ยมันก็เป็นไพ่ที่ดื้ออยู่แล้วนะพอมันกลับหัวมันยิ่งกลายเป็นแบบว่ารั้นหนักกว่าเดิมนะคะคือตัวเขาเนี่ยหนึ่งเลยเขาเก่งเขามั่นใจเขาไม่เคยที่จะ ไม่มีใครที่จะมาผูกเขาติดอยู่กับอะไรบางอย่างได้อะนะเขาไม่ใช่คนที่จะมี commitment กับใครแบบ ยอมใครทุกอย่างหรืออะไรแบบนี้เขาจะเป็นคนที่มีอะไรทำเยอะแล้วก็อยากจะเรียนรู้โลกกว้างนะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากมี commitment กับใครแล้วก็ยิ่งถ้ามีใครไปบังคับเขาเนี่ยเขาจะหนีนะคะดังนั้นที่ผ่านๆมาที่ชาวเมษพยายามจะเอาใจใส่นะคะจะทำทุกอย่างจะประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยมันยิ่งเหมือนผลักเขาให้ออกไปจากคุณนะคะดังนั้นเนี่ย คุณเมษก็เลยหยุดการกระทำแบบนั้นนะไม่เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็คือเหมือนกับว่าตีตัวออกห่างเหมือนกันก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็อย่างที่บอกว่าคุณโตขึ้น ตอนนี้ตัวเขาเองอะเริ่มสัมผัสถึงความแบบห่างระหว่างคุณกับเขามากขึ้นแล้วเขาเองก็เหมือนกับตอนนี้ก็กังวลกระวายใจแต่ก็ถามว่าจะกลับมาง้อกลับมาเลยทันทีหรืออะไรเงี้ยไม่มองว่ายังตอนนี้เขากำลังรั้นอยู่คือพอเขาสัมผัสถึงความไม่ค่อยแคร์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยหมายถึงว่าคุณไม่แคร์เขาอะนะไม่ได้ตามเขาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย เขาเริ่มรู้สึกกลัวว่าคุณจะจากไปอะนะคะอันเนี้ยนะเพราะว่าไพ่ Page of Wands มันหมายถึงคนที่ ดื้อรั้นอะคือก็รู้นะว่ารักคุณเมษแต่ว่าก็ไม่ยอมที่จะยอม ถ้าเคยทำอะไรผิดก็ไม่ยอมขอโทษอะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะก็ไม่ยอมสารภาพบาปสักทีก็ ตอนนี้คืออยู่ในสภาวะที่ ร้อนใจนะแล้วก็เงียบนะคะไม่รู้ไม่กล้าไม่ก็หนึ่งเลยไม่กล้าสองไม่อยากอาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เขากำลังรั้นอยู่ เหมือนกับว่ามันถึงจุดนะคะคือหลายๆเดือนที่เมย์ดูมันเมย์บอกคุณเสมอว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาเขารู้ใจตัวเองแล้วนู่นนี่นั่นแต่ว่า สำหรับรายที่กลับมาแล้วเนี่ยก็คือคุณก็ไม่จำเป็นต้องดูดวงแล้วเนาะแต่ตอนนี้เมย์กำลังพูดถึงคนที่ยังดื้อดึงอยู่ที่ยังไม่ยอมกลับมาสักทีหนึ่งทั้งๆที่รู้ความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าเมย์มองว่าเขากำลังหนีความรู้สึกตัวเองอะนะเขารั้นอยู่แล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะเงียบหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะมาไปแต่ก็ไม่ยอมมาแบบ 100% นะคะคือไม่ยอมพูดว่าขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วน่ะ ไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้แต่ก็ยังไม่ยอมที่จะยอมรับตรงจุดนั้นนะคะชาลีออดยังกลับหัวแปลว่า ยังไม่ได้เดินทางมาหากันนะคะถ้าเกิดอยู่ไกลกัน2อาจจะหมายถึงคนที่ ไม่ยอมอย่างที่เมย์บอกไม่ยอมที่จะ คืนดีอ่ะไม่ยอมบอกความในใจอ่ะนะคะยังไม่ถึงจุดนั้น Chariot ปกติถ้าตั้งตรงมันจะหมายถึงเนื้อคู่กันคืนดีกันอะไรอย่างนี้พอมันกลับหัวมันก็หมายถึงการ delay ของสิ่งนั้นนะคะความเป็นคู่กันเนาะเนี่ยคุณจะเห็นว่าสิงโตมันจะมีดำขาวมันเป็นหยินหยางอะค่ะเหมือนเนื้อคู่เนาะทีนี้พอมันกลับหัวเมย์มองว่าโอเคเป็นไปได้ว่าตัวเขาเนี่ย ยังปฏิเสธหัวใจตัวเองอยู่ยังดื้อรั้นยังหนีอยู่ แล้วก็ Chariot กลับหัวจะหมายถึงคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะอยู่ไกลกันนะคะอุปสรรคของความรักของคุณเนี่ยเต็มๆเลยก็คือระยะห่าง คู่ไหนถ้าเกิดว่า ไม่สามารถที่จะแบบต่างฝ่ายต่างขอวีซ่าไปหากันไม่ได้เนี่ยตรงนั้นน่ะก็คืออุปสรรคของชีวิตรักคุณนะเป็นไม่ได้ว่าคู่คุณอาจจะยังไม่สามารถแบบขอวีซ่ามาเมืองไทยได้อะไรแบบนี้นะคะตรงนั้นเป็นอุปสรรคเนาะหรือ อาจจะหมายถึงความรักต่างประเทศที่มีปัญหานั่นแหละถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดสินใจจะมาหากันแต่ก็ มันด้วยความห่างไกลมันทำให้ทะเลาะกันเป็นไปได้นะคะประมาณนี้เนาะก็คือตอนนี้ คุณและเขาเนี่ยก็ยังจะเงียบๆอยู่ในช่วงต้นเดือนกุมภานะคะอาจจะไม่ได้ พูดคุยกันมากนักหรือว่าไม่ได้มาเจอกันนะคะเป็นไปได้แต่ว่าอยากให้รู้ไว้เลยว่าเขาอะรู้ใจตัวเองอยู่แล้วว่าเขาเลือกคุณแต่เขาแค่ดื้ออยู่นะคะทีนี้เรามาดูบทสรุปความรักนะ นี่ไง2เหรียญนะคะกับหัวนะคะมี6ดาบแล้วก็มี Queen of Cups นะคะไพ่บทสรุปความรักดีมากเลยนะคะก็สุดท้ายแล้วยังไงเขาก็เลือกได้นะคะยังไงไอ้2เหรียญเนี่ยถ้ามันตั้งตัวปกติมันจะหมายถึง อยู่ในสภาวะที่ตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะหมายถึงเขากำลังจักลิ่งคุณระหว่างคุณแล้วก็อีกคนนึงแฟนเก่าอะไรอย่างนี้นะคะหรือระหว่างคุณกับกิ๊กหรืออะไรอย่างนี้เป็นไปได้นะคะอันนี้อ่านเสริมให้สำหรับคนที่มีปัญหารักสามเศร้าเนาะแต่เดี๋ยวเขาก็จะตัดสินใจนะคะเลือกคุณนั่นแหละนะแต่มันอาจจะดีเลย์มันอาจจะมาช้าเนื่องจากความดื้อรั้นของเขาเนาะ ถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับรักสามเศร้าก็คือการตัดสินใจที่จะกลับมาหาคุณนั่นแหละค่ะคืนดีกันนะคะ แต่ว่าไพ่บทสรุปมันบอกแล้วว่ายังไงอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณสองคนเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะคือพร้อมจะลงเรือลำเดียวกันไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรอยู่แล้วคือมันตัดกันไม่ขาดสักทีอย่างที่เมย์บอกนะคุณมีความรักความจริงใจให้กันนะคะมันไม่ใช่แค่ความพิศวาสนะคะโหยหากันในเชิงชู้สาวมันเป็นความผูกพันความรักความแคร์นะคะเหมือนคนในครอบครัวดังนั้นเนี่ยคุณสองคนตัดกันไม่ขาดหรอกนะสำหรับใครที่กำลังดิวอยู่คนที่เมย์บอกมาเนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยว่าเขาคือเนื้อคู่นะคะคู่ในอดีตชาตินะแต่ถ้าใครที่เพิ่งเจอกันเนี่ยก็อาจจะยัง apply กับ การอ่านของเมย์ตรงนี้ได้ไม่ทั้งหมดนะคะก็ยังไงก็ต้องดูไปก่อนนะคะเขาอาจจะยังให้ความชัดเจนคุณไม่ได้นะประมาณนี้นะคะอย่างที่บอกไป เมย์มองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย คุณบางคนอาจจะไม่ต้องรอนานแต่บางคนเมษบางคนอาจต้องรอนานมันขึ้นอยู่กับ พื้นดวงนะคะหลายๆอย่างทั้งลัคนาด้วยแล้วก็สำคัญเลยก็คือดวงของคนที่เราดิวอยู่ด้วยว่าเขาเป็นยังไงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในบางครั้งเนี่ยคำทำนายมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วทุกคนเพราะว่า คนที่เราดิวอยู่ด้วยบางทีเขามีกรรมมีพันธะกับคนอื่นๆอีกที่นอกเหนือจากเราอ่ะดังนั้นเนี่ยเรื่องการที่เราจะมาบอกเรื่อง time frame อ่ะมันค่อนข้างยากตรงนี้เมย์ก็เลยพยายามจะอ่านให้ในเรื่องของพลังงานเฉยๆให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไง แนวโน้มมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ เดี๋ยวแจ้งนิดนึงว่าพลังงานนะคะสามารถสลับข้างได้นะคะสาวชาวสองเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนที่ มีคู่แล้วนะคะหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วนะ ก็ เดือนนี้นะคะต้นเดือนคุณได้ไพ่ The Hierophant นะก็เมย์มองว่าคุณมีวุฒิภาวะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะการใช้ชีวิตการดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะรวมถึงทัศนคติของคุณที่มีต่อสามีหรือว่าภรรยาหรือว่าแฟน long term ของคุณด้วยนะคืออย่างที่บอกนะคะว่าในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนมีคู่ไม่ดูให้ไม่มองว่าคุณเหมือนแทบจะตัดเอา ความรู้สึกฉันชู้สาวทิ้งออกไปจากชีวิตคู่คุณเลย เพราะว่าเหมือนคุณพยายามที่จะเอาโฟกัสของตัวเองไปที่เรื่องของการดูแลครอบครัวแล้วก็เรื่องของงานมากกว่า เพราะช่วงนี้เมษค่อนข้างจะมีโปรเจกต์นะคะ หรือว่ามีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะเมษเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่ากรณีที่เขาแต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักที่จะเอาชนะค้าขานคู่นะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงนะ แปลกไหม แต่ถ้าเกิดว่ายังแค่เดทกันอยู่เนี่ย เขาจะค่อนข้างมี passion มาก จะ เขาเรียกอะไรอะอะไรก็ หายใจเป็นเธอ แต่ว่าพอถ้าเกิดแต่งงานแล้วเนี่ย เขาจะมั่นคง แล้วเขาก็จะคือเป็นคนที่ไว้ใจคู่ แล้วก็คู่ก็ไว้ใจเขาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย มันไม่แปลกเลยที่เวลาที่เปิดไพ่เมษแล้วมันจะมี The Hierophant ขึ้นมาในส่วนของความรักก็คือว่าเมษเป็นคนมั่นคงไง แล้วก็เชื่อมั่นในคนรักด้วยนะคะ เมย์มองว่าตอนเนี้ยคุณแทบจะไม่ได้อยากจะถกเถียง หรือแทบจะไม่ได้เถียงอะไรกับคนรักเลย แต่ว่าไปสนใจเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะ คุณอาจจะสนใจการเมืองหรือว่าสนใจเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ประมาณนี้นะคะ คือมีวุฒิภาวะนะคะ ทั้งในเรื่องความรักและการงาน ทีนี้อ่านเสริมให้นิดนึงงานเนี่ยที่ผ่านๆมาอาจจะค่อนข้างจะทุ่มเทให้งานเยอะนะคะ เพราะว่ามีไพ่คทามาเต็มเลยนะ แต่มันเป็นกลับหัวแล้ว เมย์มองว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเมษอาจจะทุ่มเทงานเยอะ แล้วก็ประสบความสำเร็จแหละ มีความมั่นคง ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินทองอะไร แต่ว่าเหนื่อยนะ ก็คือว่ามาเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนเนี่ย เมย์มองว่าทุกอย่างมันจะคลายไป คุณเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ไม่ค่อย จะต้องลุยอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่คทากลับหัวหมดเลยนะคะ อะไรที่เคยต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าขัดแย้งกับใครเนี่ย มันก็จะคลี่คลายไปนะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆด้วยนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องระวังตัวหรือว่าตั้งการ์ดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องการธุรกิจหรือว่าการงานนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่า เอาการ์ดลงได้อะค่ะ คือสบายๆนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนเนี้ย แล้วก็ ในแง่ของเงินทองเมย์มองว่าไฮราฟอนขึ้นหมายถึงมั่นคงแล้วแหละนะ เหมือนกับ เปรียบเทียบเหมือนธนาคารได้เหมือนกับคุณก็คืออยู่ตัวแล้วนะคะ ก็คือเงินทองมีใช้มีเหลือนะคะ ไม่ได้ไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงด้วย เพราะคุณเป็นคนรอบคอบเนาะ ก็ประมาณนี้นะ เชิงความรักก็อย่างที่อ่านไปแล้วนะคะ ว่าอะไรที่เคยเถียงกันนะ อะไรที่เคยผิดใจนะคะ คุณละทิ้งมันหมดเลย ให้มันเป็นอดีตนะ ไม่สนใจแล้วนะคะ แล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ทำหน้าที่ของสามีหรือภรรยาที่ดีนะคะ คือโตขึ้นเยอะนะ ในเรื่องของชีวิตคู่ เรามาดูฝั่งเขานะ เขาได้ Page of Wands กลับหัวนะคะ มี Hermit นะคะ แล้วมี Chariot กลับหัว ตอนนี้เนี่ยคู่คุณอาจจะกำลังดื้อดึงอยู่นะ อาจจะงอน อาจจะเรียกร้องความสนใจ เพราะว่าดูเหมือนกับคุณไม่ค่อยจะให้เวลาเขา เพราะว่าคุณตั้งใจทำงานนะ หรือว่าคุณอาจจะ อย่างที่เมย์บอก passion มันหายไปเกี่ยวกับเรื่องคู่นะคะ คุณอาจจะไว้ใจเขามากจนเขาอาจจะรู้สึกว่าเหมือนถูกละทิ้งเป็นไปได้นะนี่ก็ต้องระวังนิดนึง เขาอาจจะดื้อนิดนึง หรือว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาอาจจะเรียกร้องความสนใจจากคุณนิดนึงนะคะ อาจจะมีการ นู่นนี่นั่นกับคุณนะหรือถ้าเขาเป็นผู้ชายก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาอาจต้องระวังนิดนึงเขาอาจจะมีคนเข้ามาสนใจเขาเยอะนะเพราะว่าไพ่ พวกไพ่ Wand ไพ่เพจเนี่ยเมย์มองว่ามันเป็นลักษณะคนมีเสน่ห์แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะหลงลืมไปว่าตัวเองแต่งงานแล้วนะคะยังไงก็ต้องดูนิดนึงด้วยนะคะว่าคู่คุณมีพื้นฐานความเจ้าชู้หรือเปล่าไม่แน่อาจจะมีคนเข้ามาสอดแทรกได้นะ ไพ่ Hermit ตอนนี้คุณสองคนน่าจะไม่ค่อยได้จูจีกันเท่าไหร่ Hermit หมายถึงความเงียบอะนะคะก็นั่นแหละก็คือถ้าเกิดว่าเขาไปมุ่งมั่นทำงานก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีพื้นฐานเจ้าชู้ต้องระวังนิดนึงเขาอาจจะเขาเงียบกับคุณแต่ว่าเขาไปคุยกับใครหรือเปล่านะคะอันนี้บอกไว้เฉยนะถ้าเกิดว่าแฟนไม่ได้มีลักษณะเจ้าชู้ก็ไม่เป็นไรนะคะทิ้งตรงนี้ไปนะทีนี้ Chariot กลับหัวนะคะอาจจะหมายถึงตอนนี้คู่ของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องงานได้นะคะเรื่องการงานการเงินนะคะเขาอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะ Chariot ถ้าตั้งตรงปกติมันดีแต่กลับหัวเนี่ยเมย์มองว่างานอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรือเป็นไปได้ว่าคู่อาจจะต้องเดินทางไปทำงานนะคะเลยทำให้ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะก็ประมาณนี้นะ ก็ ส่วนของคนที่มีปัญหารักสามเศร้าในกรณีที่แต่งงานแล้วเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยความที่มีปัญหารักสามเศร้าอะนะคะในช่วงต้นเดือนกุมภาเนี่ยอาจจะคุณสองคนอาจจะไม่ได้คุยกันนะโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้แคร์แล้วว่าเขาจะมีใครเหมือนกับคุณตัดหางปล่อยวัดเขาแต่ตัวเขาเนี่ย ดื้อดึงอยู่นะคะอาจจะไม่ใช่ว่าอยากจะไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่า ก็ไม่ยอมรับความผิดแล้วก็ยังคงไม่กลับมาใช้ความเงียบเข้าสู้นะคะอาจจะโดนจับได้แล้วก็เงียบอะไรแบบนี้นะมันทำให้คุณยังไม่ได้เคลียร์กันนะคะแต่ว่าแนวโน้มนะคะมันจะดีนะบทสรุปมันดีนะคะก็2เหรียญนะคะอันนี้อ่านต่อเลยถ้าเกิดคนมีปัญหาเรื่องมือที่3สอดแทรกเข้ามาเดี๋ยวแฟนจะเลือกคุณนะคะเขาจะตัดสินใจได้เนาะเพราะ2เหรียญมันกลับหัวนะคะ แล้วก็เขาก็จะเลือกคุณนะคะไปต่อคุณก็ให้อภัยเขาเหมือนกันเนาะเพราะว่า6ดาบหมายถึงการไปต่อลงเรือลำเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาคือคลื่นลมแล้วก็ดาบที่เปรียบเสมือนอุปสรรคหรือว่าความขัดแย้งนะคะแต่ยังไงคุณสองคนก็ยังคงสถานะความเป็นคู่กันชีวิตสมรสกันไว้นะคะไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรผิดก็ตามนะ Queen of Cups หมายถึงความรักความจริงใจที่มีให้กันนะคะ ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยนะก็เปรียบเทียบเหมือนกับ ชีวิตคู่ชีวิตสมรสเนี่ยแหละค่ะมันคือคนที่จะสอดแทรกเข้ามามันก็จะสู้ความรักที่มันบริสุทธิ์แบบนี้ไม่ได้อะเนาะประมาณนี้นะคะก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่ได้มีปัญหามือที่3นะก็คือว่า คู่คุณเนี่ยบางทีเขาอาจจะเงียบเพราะว่าทำงานเยอะเป็นไปได้แต่ว่าเดี๋ยว เมย์ว่าในช่วงวาเลนไทน์เป็นไปได้ว่าเขาจะเคลียร์งานได้นะคะก็คือไม่ได้juggling คุณกับงานแล้วอาจจะมีเวลานะได้มา romance กันนะคะ Queen of Cups นะแต่ว่าบางคู่อาจจะได้ไปเที่ยวแต่ว่าเอางานไปทำด้วยอ่ะแฟนคุณนะคะเป็นไปได้นะคะก็ยังไงก็ดีกว่าไม่ได้ไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเมย์มองว่าไงบทสรุปไม่ว่าจะอ่านหน้าไหนมันก็ดีทั้งนั้นนะคะยังไงก็สบายใจได้ในเดือนกุมภานะคะ Retreat นะคะเมื่อกี้พูดถึงการไปเที่ยวกันในช่วงของ วันวาเลนไทน์มีไพ่ Retreat ขึ้นมาด้วยนะ เป็นไปได้มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ไปไหนกันนะคะกับแฟนนะคะในช่วงของวันที่ 14 กุมภาพันธ์หรือว่าอาจจะหลังจากนั้นถ้าเกิดเขาเคลียร์งานเสร็จนะก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าคู่ไหนยังงอนกันอยู่ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะหรือคู่ไหนที่ไม่มีเวลาจริงๆเป็นไปได้ว่าคุณเมษก็อาจจะเหมือนกับ enjoy นะคะวันหยุดกับตัวเองก็ได้นะสำหรับ retreat นะคะยังไงเมย์มองว่ามันเป็นบวกหมดเลยสำหรับไพ่ของคุณนะ ค่ะมาช่วง Your Song นะคะเดี๋ยวเมย์จะจับเพลงให้คุณหนึ่งเพลงนะ ไม่รู้จะเลือกใครนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะหมายถึง คนที่มีปัญหารักสามเศร้านะคะซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงตัวคุณเมธเองนะคะอาจจะหมายถึงตัวคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะเพลงที่เลือกให้บางทีมันอาจจะหมายถึงพลังงานความรักในปัจจุบันหรืออดีตก็ได้แล้วก็เป็นความรู้สึกของคุณหรือของแฟนก็ได้นะคะยังไงเดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ original เอาไว้ให้นะคะใต้คลิปนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ชาวเมษนะคะเข้ามาให้กำลังใจนะคะช่องเมเม่ชาแนลมารับชมนะคะคำทำนายความรักเนาะก็เมย์ก็จะ ทำคลิปสม่ำเสมอนะคะก็ช่องนี้นะคะก็จะแนวโน้มนะคงไม่มีการแบบว่าหยุดนะคะก็คือจะทำไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะมีคนที่รอดูดวงนะคะโดยเฉพาะราศีเมษเนี่ยเยอะมากดังนั้นเมย์ก็จะพยายามทำให้คุณแบบสม่ำเสมอนะที่ผ่านมาเมย์ยังไม่เคยหยุดนะคะยังไม่ได้สะดุดเลยนะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ